อ่าพร้อมหรือยังพร้อมแล้วพี่ๆเขาก็จะไปแล้ว
ด้านรถนะครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับและสามเณรภาคฤดูร้อนทุกรูปนะครับ เข้าสู่พื้นที่นะครับโซนแสดงนะครับของสวนสัตว์อุบลราชธานี องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ โซนสัตว์ลำดับแรกนะครับจะเป็นโซนสัตว์กีบไทยนะครับหรือโซนกวางบริเวณด้านในนะฮะจะมีกวางอยู่สี่ชนิดที่โซนนะครับจะมีละมั่งเนื้อทรายเก้ง และกวางป่า ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็เดินทางมาถึงโซนแล้วนะครับสำหรับนะครับโซนแรกแล้วก็สถานีรถพ่วงนะครับจะอยู่ใกล้กันนะครับ ก็จะข้ามสะพานลูกระนาดนะครับเข้าชมสัตว์ด้านในเข้าชมกวางด้านในนะครับเพราะว่าสัตว์ที่อยู่ในโซน จะไม่ได้ขังกรงไว้นะครับ ตอนนี้นะครับก็เข้ามาในส่วนของพื้นที่แล้วนะครับสำหรับกวางนะฮะที่อยู่ในโซนนะครับจะ ไม่ได้ขังกรงไว้นะครับแต่ละช่วงเวลานะที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ของโซนนะครับกวางจะไม่ได้อยู่จุดเดิมคือบางรอบนะครับเข้ามาในโซนจะอยู่รวมเป็นกลุ่มนะครับบางรอบก็จะกระจายตัวอยู่ในพื้นที่นะครับสำหรับ ในช่วงเวลานะฮะที่เข้ามานะครับในในช่วงนี้นะฮะก็จะเป็นช่วงที่ทางเจ้าที่เขาวางอาหารไว้ให้ก่อนแล้วนะครับวางอาหารไว้ให้ก่อนหน้านี้ก็คือหญ้าสดก็จะเห็นกวางอยู่ตามจุดกินหญ้าต่างๆนะครับจะเห็นกลุ่มแรกซ้ายมือ ตอนนี้นะฮะก็คือเนื้อทรายนะครับทั้งหมดเลยนะครับซ้ายมือนะครับเรียกเนื้อทราย ส่วนตัวใหญ่นะฮะตัวใหญ่ที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับขวามือ เป็นกวางที่ตัวใหญ่ที่สุดในโซนด้วยนะครับก็คือกวางป่า หรือกวางม้านะครับจากรูปร่างนะครับรูปร่างและขนาดนะครับที่ใกล้เคียงกับม้าด้วยนั่นเองนะฮะในส่วนของ บางพื้นที่นะฮะก็จะเรียก กวางม้านะครับ กลุ่มนี้จะเป็นตัวผู้ทั้งหมดนะครับปัจจุบันทางสวนสัตว์จะแยกกวางเพศผู้ออกจากโซนนะครับในส่วนนี้เป็นการควบคุมจำนวนกวางไว้ในช่วงระยะนี้ด้วยนะครับ
กลัวกลัว
ซ้ายมือซ้ายมือก็จะเป็นเนื้อทรายแล้วก็จะมีตัวที่สูงกว่าเนื้อทรายเล็กน้อยนะครับก็คือละมั่งนะครับหรือตัวที่นอนอยู่ด้านหน้ารถนะครับนี่ก็คือละมั่งนะครับส่วนถ้าเป็น เพศผู้นะครับก็คือละองนะครับ
ละมั่ง ละมั่งละอง
ส่วนชนิดสุดท้ายนะครับ จะอยู่ฝั่งทางด้านขวามือนะฮะก็จะเป็นกวางที่ตัวเล็กที่สุดในโซนนะครับ ให้มองเข้าไปในตาข่าย จะเห็นกวางตัวเล็กขนสีส้มตัวนี้เรียกว่าเก้งนะครับ ตัวนี้ก็คือเก้งหรือคนท้องถิ่นนะครับ ก็จะเรียกว่าฟางนะครับฟางหรือฟาง ตัวด้านหน้านะครับก่อนข้ามโซนนะครับ ก็จะเป็นกวางอยู่สองชนิดนะครับ เป็นละองละมั่งนะครับ แล้วก็เนื้อทราย ต่อไปนะครับก็จะเข้าโซนที่สองนะครับโซนลำดับที่สองจะเป็นโซนของกวางต่างประเทศนะครับ กวางต่างประเทศหรือสัตว์กีบต่างประเทศนะครับ ซึ่งในส่วนของโซนกวางต่างประเทศนะครับ ก็จะมีอยู่ สองชนิดนะครับ มีกวางสองชนิดคือกวางซิก้านะครับ กวางซิก้าและกวางบาลาซิง อีกตัวซ้ายมือนะครับ เป็นกวางป่า โซนกวางต่างประเทศนะครับ ก็นะครับจะมีสองชนิดด้วยกันนะครับ จะอยู่ด้านหน้านะครับส่วนใหญ่แต่ว่าตัวแรกนะครับซ้ายมือนะฮะตัวนี้คือกวางซิก้านะครับ กวางซิก้าจะคล้ายกวางดาวก็คือจะมีขนเป็นจุดสีขาวตามช่วงตัวเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น กวาง คนละชนิดเดี๋ยวไปดูตัวใหญ่ด้านหน้าครับ ตัวใหญ่ด้านหน้าก็คือกวางบาราซิงหรือกวางบึง ซึ่งตัวนี้นะฮะจะมีรูปร่างนะครับใกล้เคียงกับกวางป่าในโซนแรกนะครับ และตัวผู้นะครับกวางบาราซิงเพศผู้นะครับ ช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่มีเขาขึ้นใหม่นะครับ ซึ่ง เรียกว่าเขาอ่อนนะครับ ช่วงปลายปีนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกาช่วงเดือนธันวาคมนี่จะเป็นระยะที่ เขากวางนะครับเขากวางก็คือจะหลุดนะฮะจะหลุดตอนนี้ก็จะเป็นเขาที่ขึ้นใหม่ ด้านหน้าอีกสองกลุ่มนะฮะในส่วนของจุด ที่กินหญ้า สำหรับอาหารให้กวางสองโซนนะครับ ให้เหมือนกันก็คือหญ้าสดนะครับมีหญ้าสดหญ้าแห้งนะครับ ฟางข้าวผักและผลไม้นะครับ ซึ่งในส่วนของ บางสัปดาห์นะฮะก็จะตัดกิ่งหรือใบไม้จาก บริเวณด้านนอกนะครับ เข้ามาให้กับสัตว์ในโซนนะครับ ให้กับกวางในโซน อ่าตัวนี้ก็นะครับเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นกวางบาราซิงนะครับตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแม่ลูกนะครับ อ่าเพศเมียก็จะตัวเล็กกว่านะครับ อ่าแล้วก็บาราซิงนี่เป็นกวางที่ชอบนอนน้ำนะฮะนอนน้ำนอนแช่น้ำนะครับ ซึ่งในส่วนของบางวันที่ อากาศร้อนนะครับ ก็จะเล่นหรือแช่น้ำได้หลายชั่วโมง ขวามือนะครับก่อนข้ามโซนนะครับ ก็จะเป็นซิก้าและบาลาซิงกวางซิก้ามีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งดูหางนะครับ เป็นรูปหัวใจนะครับซิก้าสีดำเป็นรูปหัวใจ ก็กวางสัตว์ตระกูลกวางก็สามารถแยกได้ง่ายเลยนะครับ ซึ่งตัวที่มีเขานะครับ นั่นก็จะเป็นกวางเพศผู้นะครับ ไม่มีเขาก็คือเพศหญิงนะครับ ก็จะผ่านโซนนะครับ ต่อไปจะเดินทางเข้าโซน สัตว์นักล่านะครับโซนสัตว์กินเนื้อโซนสัตว์นักล่านะครับ เป็นกลุ่มของ เสือและสิงโตนะครับ ข้ามสะพานจุดสุดท้ายนะครับ ออกจากสถานที่เรียบร้อยครับ ต่อไปนะฮะระยะทางอีกประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึงโซนนะครับโซนสัตว์นักล่าลำดับ แรกนะครับ จะเป็นโซนของสิงโตแอฟริกาโซนที่สองนะครับ เสือโคร่งขาว โซนที่สามนะครับ เป็นโซนของสิงโตขาว โซนที่สี่เสือโคร่งอินโดจีน ในส่วนของนะครับ ทางรถพ่วงนะครับที่นำเที่ยวชมสัตว์นะครับ จะมีจุดที่จอดให้ลงรถนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือห้าจุดด้วยกันนะครับ จุดที่ลงรถทั้งห้าจุดนะครับ จุดแรกนะครับ เป็นโซนเสืออินโดจีน จุดที่สองนะครับสวนนก จุดที่สาม ลิงอูรังอูตัง จุดที่สี่โซนจระเข้และฮิปโป และจุดสุดท้ายโซนสัตว์ทุ่งแอฟริกา ซึ่งแต่ละจุดที่ลงรถนะครับ ใช้เวลานะครับ จุดละ สิบถึงสิบห้า นาที นะครับ ตอนนี้อีกหนึ่งร้อยเมตรนะฮะก็จะถึงโซนสัตว์นักล่าลำดับแรกนะครับสำหรับในส่วนของรถพ่วงนะครับ รถพ่วงนำเที่ยวชมสัตว์นะครับหนึ่งรอบนะครับ ที่นำเที่ยวชมจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที นะครับต่อต่อหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็รถจะออกมาทุกยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงโซนแรกแล้วนะครับ และที่โซนแรกนะครับฝั่งทางด้าน ขวามือนะครับ เป็นโซนสิงโตแอฟริกานะครับ ที่โซนนะฮะจะมีสิงโตอยู่หนึ่งตัวนะครับ มีตัวเดียวนะครับ เป็นสิงโตเพศผู้นะครับ ตอนนี้จะนั่งอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ตรงมุมของโซน อ่าอยู่มุมนี้นะฮะขวามือ ตัวนี้เป็นสิงโตเพศผู้นะครับสำหรับสิงโตเพศเมียจะต่างกันก็คือตัวผู้นี่จะมีแผงขนคอนะฮะถ้าเป็นสิงโตเพศเมียจะไม่มีนะครับไม่มีแผงขนคอส่วนพฤติกรรมการอยู่อาศัยในธรรมชาตินะครับสิงโตจะอยู่รวมกันเป็นฝูงนะครับซึ่งในแต่ละฝูงนะครับก็จะมีจำนวนนะครับต่างกันนะครับบางฝูงก็สิบตัวนะครับบางฝูงก็อาจจะเยอะกว่านะครับ ส่วนหน้าที่หลักนะครับก็จะตกเป็นหน้าที่ของสิงโตเพศเมียที่ล่าเหยื่อนะครับเพราะว่าสิงโตเพศเมียจะตัวเล็กกว่าแล้วก็จะสามารถนะครับวิ่งได้เร็วกว่านั่นเองนะฮะก็จะทำหน้าที่หลักๆก็คือล่าจับเหยื่อ ส่วนการอยู่อาศัยก็อยู่กันหลายตัวต่างกับเสือโคร่งนะฮะเสือโคร่งจะอยู่ตามลำพังอยู่ตัวเดียวอยู่ตามลำพังแล้วก็จะอยู่ด้วยกันคือแค่ช่วงระยะสั้นๆนะครับก็จะเป็นฤดูจับคู่ ไปต่อนะฮะที่โซนสองนะครับโซนที่สองสลับมาฝั่งซ้ายมือโซนที่สองนะครับเป็นเสือโคร่งขาวนะครับ อ่ะอยู่ซ้ายมือนะฮะนอนอยู่นะครับตอนนี้นะฮะ สวนสัตว์นะฮะมีเสือโคร่งนะครับให้ชมอยู่สองชนิดนะครับก็คือเสือโคร่งขาวนะครับในโซนที่สองแล้วก็เสือโคร่งอินโดจีนนะครับในโซนที่สี่ เสือนะครับเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมก็คือจะอยู่ตามลำพังในธรรมชาตินะฮะอยู่ตัวเดียวอยู่ตามลำพังและก็จะอยู่ด้วยกันก็คือแค่ช่วงระยะสั้นๆนะครับมันก็จะเป็นช่วง ฤดูจับคู่จากนั้นก็จะแยกจากกันนะครับช่วงตั้งท้องนะครับระยะตั้งท้องก็ประมาณ เก้าสิบวันถึงหนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยห้าวันนะครับแล้วก็ได้ลูกเป็นคอกครั้งละสองถึงสี่ตัว เสือใช้เวลาเลี้ยงลูกสองปีจากนั้นก็จะแยกจากกันเพราะว่าในช่วงระยะสองปีลูกเสือโคร่งก็คือสามารถนะครับล่าหรือจับเหยื่อกินเองได้ ไปต่อนะฮะที่โซนสามนะครับโซนที่สามสลับมาด้านขวามือนะฮะโซนที่สามจะเป็นโซนของสิงโตขาวแอฟริกานะครับ โซนนี้ก็จะเหมือนกันนะครับเหมือนกันกับโซนแรกนะครับแต่ว่าจะมีสีขนอ่อนกว่านะครับ อ่ะอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่หน้าถ้ำนะครับถ้าหันหน้าเข้าโซนตอนนี้ตัวที่นอนอยู่ฝั่งซ้ายมือจะเป็นตัวผู้นะครับส่วนขวามือก็จะเป็นตัวเมียนะครับเป็นสัตว์ที่ใช้เวลานอนเยอะในหนึ่งวันจะนอนโดยเฉลี่ยประมาณสิบห้าชั่วโมงถึงยี่สิบชั่วโมง เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เมื่อเข้ามาในโซนแล้วนะครับ จะเห็นสัตว์นักล่านอนมากกว่าลูกเรือตามโซน นะครับ ก็ลำดับต่อไปนะฮะจะเดินทาง ก็จะเดินทางนะครับเข้าโซนที่สี่นะครับเป็นเสือโคร่งอินโดจีนนะครับโซนด้านหน้าเป็นจุดแรกนะครับที่ลงรถพ่วงเดินชมสัตว์นะครับ จุดเดินชมนะฮะทีนี้ก็จะมีเสืออินโดจีนนะครับ เดินชมเสร็จแล้วเดินไปด้านหน้านะครับ เป็นโซนของจระเข้นะครับ ถัดจากจระเข้เป็นโซนของ เสือดำและเสือดาวนะครับ ตรงข้ามเสือดำดาวเป็นโซนอีเห็นข้างลายและอีเห็นเผือกนะครับเมื่อชมเสร็จแล้วนะครับพระคุณเจ้าแล้วก็น้องๆสามเณรนะฮะก็เดินกลับมาที่จุดรถพ่วงจอดรับนะครับ เดี๋ยวเราจะจอดต่อตรงรถเบอร์เจ็ดนะครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมีบริการทุกจุดที่ลงรถนะครับ ที่จุดนี้จะอยู่ฝั่งขวามือนะฮะอยู่ฝั่งร้านค้านะครับ สำหรับวันนี้เสือโคร่งนะครับ ออกมาในโซนสองตัวนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเสือโคร่งเพศผู้ทั้งคู่นะครับ อ่าตอนนี้นอนนะฮะนอนอยู่หน้าถ้ำสองตัวเลยนะครับอ่าแต่เราจะจอดตรงจุดนี้นะครับ อ่าลูกไหนร้อนนะฮะก็เล่นน้ำได้นะฮะ อ่าลงรถได้ครับลงรถได้เมื่อขึ้นรถแล้วให้กลับมานั่งที่นั่งแถวนั่งเดิมของตัวเองนะครับ
อี ขอบคุณมากเลยนะที่ให้ยืมยาดม
เป็นไง ร้อนไหมเนี่ยไปไปตกน้ำมาเร็วๆเล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์ ก็ไปตกน้ำที่ล่ะอ่าตกน้ำ ใส่เสียเห็นเสียบ่ โอ้มันนอนอยู่ไกลแถบมือนั้นมามัน มันโดดหาเขาอยู่ ตอนนั้นมันมันเล่นอยู่แถวแถวไกลๆนี่ ตอนนี้ทุกคนก็ไป รอชมเสียนะ เห็นเสียบ่เห็นเสียบ่
เดี๋ยวอยู่นี่
สายผู้ใดบ่เคยมา
ผมมารอบสองมาทั
โดยปกติแล้วเสียมันต้องมาเล่นน้ำนะ วันนี้ทำไมมันเสียฮอน มันบอกว่าตื่น โอ้
น้องพี่อยากได้ปลานิล
เป็นอาหารเสียได้นะลงเป็น เป็นอาหารเสียได้ลงเป็น
เมื่อกี้ผมดอกเดี๋ยวอ้วนไขมันหลาย
ไปย่างไป
น้องพี่ไปบังจอเขตปะ
เดี๋ยวขออนุญาตเคลื่อนตัวรถไปด้านหน้านะครับ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะรอด้านนู้นนะครับ ครับผม
เดี๋ยวให้รถไปก่อน
ที่แขนพี่แขนอยู่
เดี๋ยวให้รถไปก่อน
ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวจะไปรอที่จุดนู้นนะครับ
อืม
เที่ยวไม่ต้องรีบนะครับทำธุระให้เสร็จก่อนนะครับ เคลื่อนตัวไปรอ แล้วจะเป็นจระเข้น้ำจืดนะครับอันนี้เป็นตัวเล็กเป็นตัวใหญ่ตัวจะเป็นตัวแทนสัตว์บกน้ำนะครับ
เห็นแคร์บ่ ไหนไหนแคร์พันปี ไหนไหน แต่น้อยได้เหรอเนี่ย มาครั้งที่แล้วเขาไม่เขายังไม่เอาแค่มาเขากำลังทำมันอยู่
เขากำลังทำกรงจระเข้อยู่
นี่น่าจะกี่ปีแล้วนี่ เออจะปี เขาว่ามันนอนมื้อหนึ่งจะ จะ จะจะจะชั่วโมงก็
หาล้าน
บ่แม่นเขาว่ามันนอนมื้อหนึ่งสิบเจ็ดพุ่นเด้
มือนึง
หรือสิบเก้า
นั่งเขาไปคอกระจกเบิ้งนะครับ
มันกำลังนอนมันบ่ตื่นง่ายเด้
ผมเห็นมันหมื่นตาอยู่ผมเห็นหมื่นตาอยู่ครับ
แม่นบ่
จำศีลอยู่ลุงพี่
มือมันมักเส
เรื่องเรื่องอะไรเขาไปเคาะเคาะ
ลุงพี่เขาอยากได้ปืนสีน้ำอยากได้ปืนสีน้ำ
เห็นไหมมันไม่ต้องเสียพลังงานเยอะ
มัน
อืม
พันพันหางมันฝาดนะครับ
อืม
พันหาง
ลายเสือดำ
เครื่องบกคุณน่ะพันหางมันฝาด พันหางฝาดเขฝาด
เดี๋ยวมีมีโซนแค่อยู่ข้างหน้าอีก นี่โซนแค่เล็กๆ เดี๋ยวมีโซนแค่ใหญ่ๆ ผู้ใดสิเข้าไป นี่เด้ไว้อาหารแค่ได้ปะนี่
อย่าเข้าไปมึง
อาหารแค่นะอาหารแค่
เฮ้ยของปลอม ของเจี๊ยบ
ของปลอม
ของปลอมของปลอมปลอมจังใดโอ้ยอย่าเข้าไป เขาออกมาว่ะ เอ้ย
ว้าวโอเค อุ้ยมันเป็นตาเร็ว
ของจริงแล้วเนาะ เดี๋ยวสถานีต่อไปหลายกว่านี้อีก
ขอเงินในสี่สิบ
เขาเงินในชีวิตบอกมันได้แล้วสุดปืนติดหลังเลย
ก็ดำน่ะสี่เหลี่ยมลุงพี
โซนนี้รู้สึกแค่มันจะเย็นนะ มันมีต้นไม้
ลุงพีถ้าลุงพีไปเด่นถึงลุงพีไปเล่นน้ำก็มันอ่ะสิชิบหาย
สรุปแค่มันหายใจทางจมูกหรือมันหายใจทาง
ครับจมูกครับ
ในน้ำหรือบนน้
จมูก
มันจะโผล่หัวมาหายใจในน้ำหายใจบนบกนะ
ำเอาละ
แต่ว่าทำไมน้ำมันน้อยจังเลย น้ำมันต้องเยอะกว่านี้สิ
นั่นน่ะสิ
ต้องลงที่ลึกๆ
ล้างหน้าก่อน
คือกล่องเขาไปทางน้ำอ่ะโอ้โหธรรมดา
ตาวิเศษเห็นนะ อ่ะอ่ะอย่าทิ้ง
ทิ้งเลยครับ
นั่นไง บอ แทงน้ำไดน้ำ รอเพื่อนเข้าหน่อยเนอะ
เปียบพื้นในห้องน้ำไปเอาเอาน้ำนะ
ร้อนไหม
ต่อไปนะครับจะเดินทางเข้าโซนจัดแสดงนะครับของสวนนกนะครับ
เหมือนมีสามเณรเข้าห้องน้ำหนึ่ง
ยังเหลืออ๋อโอเค
พระหนึ่ง
เอ้ยอะไรวะ
น้ำสิเบิร์ด น้ำสิเบิร์ดแล้ว เออน้ำสิเบิร์ด เมื่อไหร่
อ่าครบแล้วเนาะไป มีใครร้อน
ขอหน่อยครับขอน้ำหน่อย
ได้เลยนะครับ
ฉีดได้นะแต่อย่าไปฉีดใส่ด้านบนอ่ะ
เป็นไงเป็นไงร้อนแล้วร้อนปะ
เย็นครับอยากเล่นสงกรานต์แล้ว คนอื่นใช้ปืนฉีดน้ำส่วนพวกเราใช้ขัน ตึงสุด
จุดนี้จะเป็นจระเข้นะครับ
มีอายุกี่ปีแล้วจระเข้นี่
จระเข้น้ำจืดหนึ่งตัวนะครับ
ตัวตัวนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าจะมีตัวหนึ่งอายุเยอะนะฮะอยู่ที่ที่อ่าส่วนฮิปโปอายุ สี่สิบ ปี
สี่สิบปีแล้วโอ้แก่แล้วนี่
เป็นเสือดำดาวนะฮะโซนถัดมานะครับมีสามตัวเป็นเสือดำหนึ่งตัวเสือดาวสองนะครับส่วนด้านหน้านะฮะด้านหน้านี่ก็จะเป็นโซนของ อ่าที่เห็นข้างลายนะครับที่เห็นข้างลายและที่เห็นเผือกนะครับ เข้าโซนนะครับต่อไปอีกสามร้อยเมตรจะถึงโซนนกแต่ก็อื่นจะผ่านโซนนี้ก่อนนะครับก็คือจิงโจ้นะครับ จิงโจ้นะครับจะแบ่งเป็นสองจุดนะครับในส่วนของจุดแรกนะครับจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่สองก็ข้างกันนะฮะก็จุดแรกนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ส่วนจุดที่สองก็ตัวเล็กนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มหลบร้อนนะฮะแล้วก็นอนนะฮะอยู่ตามร่มไม้ อาจจะมีลูกจิงโจ้อยู่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้ก็ตัวใหญ่แล้วนะครับเข้ากระเป๋าหน้าท้องไม่ได้
ตัวใหญ่หรือตัวเล็กตอนนี้
ครับ
ตัวตัวใหญ่หรือตัวเล็กตอนนี้
ตอนนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่แล้วนะครับเป็นตัวใหญ่แต่ก็จะมีลูกจิงโจ้อยู่หนึ่งตัวนะครับอาหารก็ให้เป็นหญ้าสดนะครับแล้วก็พืชผักผลไม้เหมือนกับสัตว์กินพืชนะครับในโซนอื่นๆอาจจะเข้าสวนนกนะครับสวนนก
อ๋อใหญ่สุดตัวนี้
จากจุดนี้ไปนะครับอีกระยะทางอีกสองร้อยเมตร สำหรับสวนนกทางสวนสัตว์นะครับ ใช้พื้นที่ไปทั้งหมดนะครับ ก็คือหกไร่นะครับ ซึ่งจุดเข้าชมนกนั้นจะมี สอง จุดด้วยกันก็คือบริเวณด้านในโซนและด้านนอกโซน ส่วนนี้นะครับเมื่อถึงโซนแล้วนะครับ เดินเข้าชมนกด้านในก่อนนะฮะเข้าไปในโซนก่อนช่วงขากลับออกมาจากโซนแล้วนะครับ ก็ค่อยชมกลุ่มนกที่อยู่กลุ่มด้านนอก จากโซนนกนะครับ เดินทางเข้าโซนลิง อูรังอูตังนะครับ เป็นสถานีต่อไปครับ